Shooter, are you ready? Stand by. รอบคอบมาต่อ เอ็ดเอ็ด ค่อยๆเล็ง มองเป้ามองศูนย์มองศูนย์มองศูนย์ มอง มองศูนย์จะมองแต่เป้าค่อยๆลาก ไม่โดน มองศูนย์ค่อยๆลากอย่ากระตุกไกลดีไปต่อสอง หมด ลาสาม